สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้มาซองเบิงไฮเบิงหน้าครับผม มากับพี่แขนครับ พี่กัดบ้านหัวหน้าครับ ห่างหายกันเป็นโดนครับผม อันนี้เครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าไม้ครับ จัดมาใหม่ทั้งสองอย่างเลยครับผม <laughs> เอากินข้าวกินน้ำไป นั่นกล้องเขานี่น้ำเอาไปกินไป ไปกินถามไปแล้วแล้วแล้วไปบ้านปุ๋ยผมเด้อ ผมไปตัดหญ้าคันแท้ตัดหญ้านี่ถ่ายข้าว อ่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อัปเดตวันเวลาครับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ สิงหาคมนะครับผมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิง พามาเบิงหญ้าครับ <laughs> ที่ว่าพามาเบิงเขากับโบแมนดัก เดี๋ยวผมก่อนหน้านี้ผมได้มาทำการสูบน้ำนะครับ สูบน้ำตัดหญ้าคันแท้ นะครับเราก็ตัดหญ้าใบเขานะครับผม บางสามสี่มือที่แล้วพูนละนะครับ นี่ก็มาอีกครับเนี่ย ประมาณสี่ไร่ครับอยู่เนี่ย เป็นเขานะครับสี่ไร่ตรงที่ปลูกอ้อยกับตรงนี้ครับ ปลูกอ้อยอยู่เทิงพูนนะครับ ที่ผมเอารถมาปลูกตะกี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแปลงอ้อยครับผม ตรงนี้ไถปั้นไว้เสียครับ ยังไม่ทันได้ปลูกพันธุ์อ้อยเบิดก่อนนะครับ เดี๋ยวปลูกเดือนตุลาพอดีเลยนะ ขายหญ้าไว้ครับ เดี๋ยวมาสำรวจก่อน สองสามมือครับบ่ได้มา ผมเอาท่อเอายังไว้นี่นะครับนึกว่าท่อผมมีเสียสิหายไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลครับ ข้าไปเฮ็ด ไอ้ตัดไม้ซอยพ่ออยู่นะครับผม ครับน้ำเต็ม ให้นี่บ้านปุ๋ยแล้วครับเนี่ย ใส่เขา อีเตียนะครับ เดี๋ยวผมก็มีหยาหน่อย ตัวนี้ว่านแห้งทั้งเบิดครับ ตัวนี้หญ้าหนาตึ๊บแต่ว่าผมเล่นแบบสูตรตัดใบให้เก่าครับ ตัดใบตัดหญ้าออก ครับ สภาพนี่ก็เป็นแบบนี้ครับ เขาก็บ่หนาปานใด ตัวนี้ผมว่านนะครับ ตัวนั้นพ่อว่าน ตัวนี้พ่อว่าน ตัวนั้นพ่อว่าน <laughs> ผมไม่แน่ใจผมมั่นใจว่าเป็นหยังมันขึ้น หญ้าหลายแท้ นี่ครับ มันขึ้นฝนตกหนักครับ ผมเลยออกมาส่องเบิ่ง สิว่านปุ๋ยครับเขาเทียท่อหายสันเด้ ผมเอาท่อไว้พี่ครับ คิดน้ำท่อพร้อมซื้อท่อมาใหม่ๆครับ นี่ครับเบิ้งสภาพ เขาครับ โอ้เบิ้งสภาพหญ้าครับผม หญ้ามันหลายเอาเขาครับ อันนี้หน้าเขานะครับเนี่ย ตัวนี้ผมตัดไปให้งัวครับผม เบิ้งครับ หญ้าบักย่างหลายเลย ให้นี่น่าจะบ่ได้เกี่ยวหรอกครับผม เนี่ย ให้นี่บ่ได้เกี่ยวดอกบ่คือดอกนะครับ แต่ว่าให้นี่ก็ สิได้เกี่ยวอยู่นี่ เขาบางๆครับ สภาพตะกี้ก็คือกันนี่แหละครับผมผมตัดใบออกก็มี อ่านอเข่าแท่งขึ้นมานะครับผมตัดใบแล้วก็สูบน้ำใส่ครับ ว่านปุ๋ย บ่ได้ฉีดยาครับ นี่ปล่อยเลยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิ ตัดหญ้าคันแท้นะครับตัดหญ้าคันแท้แล้วก็ ให้แขนว่านปุ๋ยให้นี่ว่านปุ๋ยแล้วครับเลียว่านปุ๋ยให้ข้างล่างนะครับผม เนี่ยห่างหายกันไปโดนๆครับบ่แม่นหยังดอกครับ มาอาเฮ็ดเวียกอยู่ <laughs> ท่อผมก็ไว้พูดแล้วผมยันมันบ่ยั่งนะยัน อ่า มวย เมื่อบอล ลักไปแลกไข่ขี้เกียจครับผม ผมยันมันหายผมซื้อมาสองสามมื้อ ที่แรกก็ว่าอยู่มาสูบต่อเนื่องกันแหละครับ เลยว่าเอาไว้นี่ละเดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่ แผนก็เลยเปลี่ยนครับเดี๋ยวตัวนี้ตัดหญ้าใบเขาคือกันแหละครับผมเนี่ย หญ้าหลายแห้ง นะ แต่ทีเนี่ยให้นี่ได้เกี่ยวอยู่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ เบิ่งครับหญ้าบักย่างหลายเลย โอ้นะ เดี๋ยวมาอยู่ร่วมกันยักสิบนาทีครับผม คลิปนี้พาออกมา เล่นให้เล่นหน้าครับ เราไปตัดหญ้าละ เอากินแม่เขา กินแต่ยอดมันเตะฮะ แปลงที่สองครับ นี่ผมให้เบิ้งหู้น้ำทางผมดึงเอาน้ำนะครับ นะประมาณนี้ครับผมเอาเครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้าออกแล้วก็ทางทางลงไปครับ เครื่องว่างลงครับ สูบดันขึ้นมาตั้งอยู่สองเทียครับ ทอมันหลุดครับผม <laughs> เพราะว่ามันมันดันขึ้นสั้นนะครับผมเอาเครื่องลงมาตั้งข้างล่างแล้วก็ดันขึ้นสั้นๆมานะครับผมแล้วก็ไม่ค้ำนะครับ มันก็เลยหลุดดูครับส่วนมากหลุดอยู่ตรง ของง้อครับผมเพราะว่าน้ำดันออกมาจากปั๊มนะครับผม แล้วมันมาหลุดตรงของง้อนะครับมัดไว้สองสามเทื่อนะครับ ก็จะได้นะครับ มาไปแขนครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับห่างหายไปโดนนะครับ ถ้ามาเบิง อ่าหน้าหญ้าครับหญ้าหลาย <laughs> ที่แรกก็มีแต่เขาแล้วครับฝนมันทิมช่วงโดนนะครับผม นี่ครับ นี่ใช่เขาอีเตียนะครับผมเป็นหน้าแปลงที่สองนะครับ ของบ้านหัวหน้านะครับ เกือบสามสิบไร่ครับอยู่นี่ ซึ่งผมตัดหญ้ากันแท้ไป งามไม่ขนาดครับหญ้าค่าเนี่ย เดี๋ยวได้ทำการตัดหญ้าอีกนะครับผม คันแท้ไม่ได้ขั้นหมักเอฟเลยนะครับ สิบล้อเขาล้มไหมคันแท้ไหม เบิ่งครับ เครื่องตัดหญ้ามาเครื่องเดียวครับไปตัดได้วังข้องเดียวแหล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าหญ้ามันละไอ้มันหนาแห้งนะครับ เนี่ยผมเบิ่งน้ำไหลออกเต็มท่อครับ เอากระคู่ไปตรงไว้ครับ เพราะว่าน้ำมันตกลงแห้งครับ ต้นกล้าต้นเขาเขาเสียหายนะครับผมหน้าให้ใหญ่ครับให้เนี่ย ประมาณสองไร่กว่าๆนะครับผมสองสามไร่ ให้เดียวนะครับ สูบอยู่ทั่วง่ายปุ๊บ ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ เป็นหน้าหาหกให้นะครับผม ถ้าดันได้มือละให้ก็จิมา มานี่เกือบอาทิตย์หนึ่งพุ่นแล้วครับ เบิ่งหญ้าหลายแห้งฝนทิมช่วงโดนครับ ที่แรกกำลังขึ้นมางามครับเนี่ย ฝนทิมช่วงนี้ ลั่งครับบาดนี้ต้นกล้าต้นเขาเฮานะครับผมหญ้าเกิดขึ้นแท่นเบิ้งครับ ที่แรกมีแต่ต้นเขางามๆเลยนะครับผม แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ หลวงพี่เมฆนะครับ เพิ่นมาปั้นให้นะครับผม และแปลงใหญ่ๆแหละครับ อันนี้เป็นผลงานหลวงพี่เมฆครับ นะ ปั้นใส่นี่ฝนตกพอดีครับ อัตราการงอกการเกิดขึ้นมากก็ถือว่า ผลลัพธ์ที่ได้ ถือว่าเกินความคาดหมายครับ เพราะว่าตอนที่ปั้นเนี่ยทึ่งมันลมทึ่งฝนตกแบบ พันเขามันติดล้อไปแน่สิครับแต่ว่าเกิดขึ้นมามันเลยแบบจับว่างเลยครับผม แบบแน่นติ๊กนะครับบ่มีหม่องฟิวเลยนะครับผม ถือว่าสุดยอดครับ เนี่ยผมสูบน้ำใส่แล้วก็ ต้องฉีดยาครับคิดว่า ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผม เพราะว่า มีหน้าทงนี่แหละครับผมเขามันเกิดดีก็มูนะครับผม คันบ่ฉีดนี่ก็เขามันก็บ่งามครับ หันมีน้ำมาตลอดหญ้าบ่หลายบัดนี้เด้ครับก็ อ่า ได้ใส่ปุ๋ยเที่ยเดียวสองเที่ยนะครับผมใส่ปุ๋ยสองเที่ยแล้วก็ถาเกี่ยวเลยนะครับผมสบายสบาย ครับน้ำก็มีอยู่ครับน้ำสูบแต่ว่าคนน่ะบ่มีเวลามากครับ ฝนถิ่มช่วงนี่ก็ เขาลั่งนะครับผมเขาลั่งแล้วก็หญ้าขึ้นแท่น นะถ้ามีฝนมาตลอด เขามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับหญ้ามันก็ใหญ่บ่ทัน นะครับ ที่แรกก็ โอ้ งามครับมาเบิ่งบาดนี่ตกใจเลย เพราะว่าหญ้าหลายก็เขาแล้วครับเดี๋ยวนี้ คิดว่าไหนจะได้ฉีดยาครับตอนนี้ขี้ดินมันแห้งอยู่นะผมคงไอฉีด น้ำขังไว้เล็กน้อยแล้วก็ เอา ทีมงานหมู่เพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้าครับฆ่าหญ้าเขานะครับผม เพราะว่าแปลงนี้เขามันงามหมู่ต้อง เพี้ยนเอาครับพิธีพิธันเอา แล้วก็ว่านปุ๋ยครับบาดนี้ ใส่ยูเรียล้วนก่อนครับ เรารอบสองแล้วก็ ยูเรียสิบหกแปดแปดครับ ผสมกัน นะ ก่อนสี่สิบห้ามือครับ จัดไปเลย เบิ่งครับ แต่ว่างานผมนี่ต้องได้ตัดหญ้าคันแท้ก่อนครับ <laughs> คิดยากอยู่เดี๋ยวนี้ปวดหัวอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ตั้งปั๊มหัวก็แล้วครับเปียกๆเลยนะครับผมเพราะว่าย้ายปั๊มมาจาก อ่า หน้าอีกธงหนึ่งหน้าอยู่บ้านหัวหน้ากันนี่แหละครับมองปลูกอ้อยนั่นแหละนะครับ นี่ครับเดินเบาๆครับเติมน้ำมันเต็มถัง แปดสิบบาท นะครับ เบื้องน้องนี่ครับ เป็นตะย่านแห้ง เบิ่งครับเป็นป่าชายเลนเป็นป่าดงดิบไปเลย นะครับ ถ้าเอาเครื่องคู่ต้ามาเนี่ยก็ ยากอยู่ด้วยครับ ว่าทางลงไปเอาน้ำหู้น้ำเนี่ยคิดเบิ่งเอาซ้ำนี่ครับ ยังเก่งเครื่องคู่ต้ามาปั๊มไม่ได้ตั้งนี่ครับแต่ว่าสายดูดมันบ่ถึงครับบัดเนี่ย แต่ว่าตัวนั้นเอาลงไปตั้งปั๊มเบนซินนะครับผมจับจอเลยนะครับดันขึ้นกลางเทิงเอา น้ำก็ไหลเต็มท่อสุดยอดครับเดินเบาได้สบายเลย มันน่าจะส่งขึ้นไปได้อีกอยู่ครับสั้นๆ นะครับเอาเครื่องลงไปถ้อยข้างล่างสบายครับหามลงไปผู้เดียว นะครับผม ถ้าเป็นปั๊มเผาลอยแบบพ่วงครับรถไถเดินตามโอ้ยปวดหัวครับช่วยได้ อัตราการไหลของน้ำกับ ตัวนี้ดีกว่าอีกครับ ราคา สองพัน กว่าบาทถือว่าใส่งานเนี่ย คุ้มครับถ้าบ่ห่างไว้ <laughs> ถ้าจบฤดูกาลนี้ไปก็สิ ถือว่าผ่านแล้วนะครับผม เบิ้งครับมือนี่ผมสิสูบได้เต็มให้นี่บ่สองไร่กว่า เต็มค่ำก็สิกลับค่ำครับทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็สิกลับทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับ เพราะว่ามันไกลครับเดินทางมา มันเสียเวลาเข้ามาครับผมบ่อยากมาหลายเทื่อครับ แต่ว่ามันก็ต้องได้สูบล่อไว้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า แดดมันแรงนะครับ ใจจริงก็อยากสูบย่ามมือขึ้นหมดแล้วครับแต่ว่าก็ต้องได้กลับไปนอนบ้านให้เรา เอ๊ะ แต่ว่าผมจะ เอาเต้นหมุนหมอน มานอนพี่เนาะ ไอ้แคน มานอนพี่วะ นอนกินข้าวลิงอยู่พี่วะ
เขาดิ้งเลยเขาน้องผู้สาว
แต่ แต่ว่าอยู่โดนมาได้ได้สิได้เมีย ตืมได้เนี่ย <laughs> มานอนพี่เนาะ สูบเบ็ดมือเบ็ดขึ้นเลย
อืมเว้าจั่งซั้นก็ เอา
เดี๋ยวมือแรกเขากลับไปเอา อุปกรณ์สัมภาระเข้ามา
เออ
ความสะอาด หมองอยู่หมองพักอาศัยน้ำเดินนี่ออกก่อนครับมันหกแห้งเป็นตะยานครับผม น้ำมูนี่ก็ตัดออกครับรถกระบะหมุนเข้ามาวันสิ อ่า เหยียบหลังงูเหลี่ยมอยู่เรื่อยไป นี่ครับ ภาพมาเบิ่งหน้างานครับมื้อนี้มาอัปเดตกันจักหน่อยเพราะว่าห่างหายไปโดนครับผมเดี๋ยวติดตามผลงานหน้าแปลงนี้ครับผมว่ามันจะเป็นไปยังไงครับผม มันจะได้เกี่ยวเขางามขึ้นมูบ่ นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้เพื่อขายนะครับผมสองสามหม่องเนี่ย หน้าปังพวกนี้ นะครับ ขายอย่างเดียวครับ จงไว้ถ้ากินกับบ่กี่สอบครับเพราะว่า อ่าพลเรือนอยู่ในบ้านผมกับบ่กี่คนนะครับ สามสี่คนจงไว้กินกลุ่มปีกับบ่กี่สอบครับเพราะว่าก็เฮ็ดหน้าปังพร้อมนะครับผม เขาที่ปลูกได้ก็ที่ขายอย่างเดียวครับผม ก็ได้เป็นทุนเป็นห้อนไปต่อทุนอันอื่นไปเรื่อยนะครับผม อ่ะโอเคทุกท่านเดี๋ยวพอกันได้คลิปต่อไปครับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับได้รีบกดไลค์กดติดตามครับผม สวัสดีครับ